อุ้ยเหม็นสาบผู้คนจนก่ออิฐก่อปูนว่ะ อันที่จริงแล้วฉันเป็นประธานบริษัท สวัสดีครับ อาหารมาส่งแล้วครับ ใช่คุณดัมมี่ใช่ไหมครับ โอ้ย กระจอกว่ะ ไอ้พวกคุณส่งอาหารเลย อันที่จริงแล้วผมเป็นประธานบริษัท อุ้ย พวกมันทำงานอย่างอื่นไม่เป็นหรือไงวะ เห็นบอกว่าเป็นประธานบริษัทกัน เฮ้ย แมว แสดงว่าคนนี้ก็เป็นประธานบริษัทเหมือนกันสินะ อืม สวัสดีครับท่านประธาน อันที่จริงแล้วผมเป็นแค่แมวจรจัด สวัสดีครับ แสดงว่าคุณก็เป็นประธานบริษัทเหมือนกันสินะครับ อันที่จริงแล้วผมน่ะเป็นแค่ขอทานครับ <laughs> ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ ขอเงินกินข้าวหน่อยครับ